แต่ละหลอดของตระกูลของเราก็จะมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันไป ซึ่งก็เลือกได้ตามพื้นที่ อายุการใช้งาน และพลังงานไฟฟ้า เช่น หลอดไฟที่ใช้ในบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือหลอดไฟที่ใช้ในโรงงานเป็นต้นครับ แล้วทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็มีปัจจัยของสภาพแวดล้อม และความต้องการแสงสว่างเพื่อการใช้งานที่แตกต่างกันยังไงล่ะครับ อย่างเช่น ในโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง มีทั้งพื้นที่ภายนอกอาคาร ภายในอาคาร แล้วยังแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆ เช่น ส่วนของออฟฟิศ ส่วนการผลิต โกดังเก็บสินค้า ห้องเย็น ทางเดิน ถนน สนามกีฬา ลานจอดรถ ทุกๆที่ล้วนต้องใช้แสงสว่างใช่ไหมล่ะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า หลอดไฟหรืออุปกรณ์ส่องสว่างแบบใด จะให้แสงสว่างในแบบที่เราต้องการ และเหมาะสมกับการใช้งานในพื้นที่นั้นๆ มากที่สุด ง่ายนิดเดียวครับ เราก็แค่อ่านและศึกษาจากรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่ระบุไว้ข้างกล่อง ซึ่งโดยทั่วไปหลอดไฟและอุปกรณ์ส่องสว่างตามมาตรฐานของ Philips นั้น จะระบุลักษณะการใช้งาน และคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ไว้อย่างชัดเจน บนกล่องผลิตภัณฑ์ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนยังสับสนกับคำศัพท์ต่างๆ ที่อยู่บนกล่องผลิตภัณฑ์ ดังนั้นตอนนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับคำศัพท์ข้างกล่องอุปกรณ์ส่องสว่างให้กระจ่างสุดๆ ไปกันเลยครับคำศัพท์ตัวแรกที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือคำว่า วัตต์ ซึ่งคำว่าวัตต์ก็คือ ค่าที่บอกปริมาณของพลังงานไฟฟ้าของหลอดไฟ เปรียบเสมือนตัวแพ็กแมนที่ค่อยๆ กินไฟไปเรื่อยๆทำให้น้ำหนักตัวมันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่มขึ้น ยิ่งน้ำหนักตัวมากก็แสดงว่ามันกินไฟเยอะนั่นเองครับ แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าหลอดไฟหรืออุปกรณ์ส่องสว่างนั้น มีความสว่างแค่ไหน เราก็แค่หาคำว่าลูเมน เพราะคำว่าลูเมนคือปริมาณแสงที่เปล่งออกจากหลอดไฟ ยิ่งมีลูเมนมากเท่าไหร่ หลอดไฟหรืออุปกรณ์ส่องสว่างนั้น ก็จะยิ่งสว่างมากเท่านั้นครับ แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าหลอดไฟหรืออุปกรณ์ส่องสว่างของเรา ประหยัดแค่ไหน เราก็แค่เอาค่าลูเมนมาหารด้วยค่าวัตต์ ซึ่งผลที่ได้นั้นเราเรียกว่าค่า efficacy ซึ่งถ้าค่า efficacy สูง แสดงว่าหลอดไฟของเราจะให้ปริมาณแสงมาก หรือค่าลูเมนมาก แต่กินไฟแค่นิดเดียว หรือวัตต์ต่ำนั่นเองครับ แล้วถ้าพูดถึงค่าลักซ์ล่ะ เคยได้ยินกันบ้างหรือเปล่าครับ เคยมีคนถามผมว่าค่าลักซ์มันเหมือนความรักไหม ผมว่ามันก็คล้ายๆกันนะครับ เพราะค่าลักซ์มันคือการที่แสงสว่างที่มีหน่วยเป็นลูเมน เดินทางจากหลอดไฟมาเจอกับพื้นที่ ก็เหมือนกับเวลาหนุ่มสาวได้เจอหน้ากัน แล้วเกิดความรักกันนั่นแหละครับ ดังนั้นจุดที่แสงสว่างกับพื้นที่มาเจอกัน ความสว่างที่เกิดขึ้นบนพื้นที่นั้นจะมีหน่วยเป็นลักซ์ครับ ซึ่งค่าความรัก ค่าลักซ์ก็สามารถหาได้จากสูตร ลักซ์เท่ากับลูเมนหารพื้นที่ ซึ่งถ้าลูเมนมากหรือความสว่างมาก ไม่จำเป็นว่าค่าลักซ์ต้องมากตามไปด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมหรือระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิดแสงกับพื้นที่ด้วยนะครับ